นี่คือเหตุการณ์ 1 ในล้านของธรรมชาติที่กล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้ ตั้งแต่หมวกเมฆสีรุ้งไปจนถึงเมฆที่ไหลเหมือนกับน้ำตก จะน่าทึ่งและน่าอัศจรรย์ขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน ลาวาไหลในฮาวาย เลลานีอีสเตทเป็นชุมชนเล็กๆ บนเกาะฮาวาย ตั้งอยู่ใกล้กับภูเขาไฟคิลาเวอา ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่มีการปะทุมากที่สุดในบรรดาภูเขาไฟในฮาวาย และเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่มากที่สุดในโลกอีกด้วย และในเดือนพฤษภาคมปี 2018 ภูเขาไฟแห่งนี้ก็เกิดการปะทุขึ้นมา ส่งผลให้มีลาวาไหลลงไปที่ชุมชน ในบางจุดนั้น ลาวาสูงถึง 330 ฟุต และเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 76 เมตรต่อชั่วโมง ถึงแม้มันจะดูช้าเอามากๆ แต่มันก็สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างมากมาย ลองคิดภาพว่านี่คือรถของคุณดูสิครับ แต่ความจริงแล้วเสียหายแค่รถคันเดียว ถือว่าเป็นความเสียหายที่น้อยแล้ว เนื่องจากเหตุการณ์ลาวาไหลนี้ได้ทำลายบ้านไปกว่า 700 หลัง กวาดล้างฟาร์ม โรงเรียน ถนน ระบบน้ำ และก็ระบบไฟฟ้า และปั๊มน้ำมันแถวนั้นก็ต้องปิดไปก่อนเพื่อความปลอดภัย โดยการปะทุนี้เริ่มขึ้นในวันที่ 3 พฤษภาคม และกินเวลาไปจนถึงต้นเดือนสิงหาคม สร้างความเสียหายไปประมาณ 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลย สุริยุปราคาบนยอดเขา เมื่อวันที่ 20 มีนาคม ปี 2015 สตีน ออร์แลนด์ นักเล่นสโนว์บอร์ดคนหนึ่ง ได้มาอยู่ถูกที่ถูกเวลาพอดี เขาได้ปีนขึ้นไปบนภูเขาน้ำแข็งประเทศนอร์เวย์ พร้อมกับสโนว์บอร์ดและก็กล้องเพื่อที่จะบันทึกภาพประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต นั่นก็คือการเล่นสโนว์บอร์ดพร้อมกับเหตุการณ์สุริยุปราคานั่นเอง จนทำให้เขาได้ภาพที่สุดแสนจะน่าทึ่งภาพนี้มา
Now it's only 3 minutes left till total eclipse.
Oh my, pardon my French, ladies and gentlemen. Holy.
โดยสุริยุปราคานั้นก็คือเหตุการณ์ที่ดวงจันทร์เคลื่อนผ่านระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ และปิดกั้นแสงที่ส่องมายังโลกบางส่วน และถ้าคุณอยู่ถูกที่ถูกเวลาเหมือนเขาคนนี้ ก็จะเห็นสุริยุปราคาที่เต็มดวงจนโลกมืดไปหมด ซึ่งโดยปกติแล้วสุริยุปราคาเต็มดวงนั้นจะเกิดขึ้นในทุกๆ 18 เดือนในจุดใดจุดหนึ่งของโลกเท่านั้น แต่การจะเกิดซ้ำในที่ที่เดียวนั้นจะใช้เวลา 360 ถึง 410 ปีกันเลยทีเดียว เมฆสีรุ้ง ในวันที่ 21 สิงหาคม ปี 2022 ผู้คนกว่า 2 ล้านคนในเมืองเมืองหนึ่งของประเทศจีนนั้น ได้มองเห็นอะไรบางอย่างบนฟากฟ้าที่แปลกตาเป็นอย่างมาก ซึ่งก็มีทั้งคนที่บอกว่ามันเป็นคลิปปลอม และคนที่บอกว่ามันเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว แต่ความจริงแล้วปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกกันว่า Pileus Cloud หรือแปลไทยง่ายๆ ก็คือหมวกเมฆที่เป็นสีรุ้งนั่นเอง โดยปรากฏการณ์แบบนี้แน่นอนว่าต้องเกี่ยวข้องกับแสงที่มากระทบกับเมฆ โดยแสงนั้นจะเดินทางมากระทบกับละอองน้ำขนาดต่างๆ แล้วก็เกิดการหักเหเปลี่ยนทิศทางไปจากแนวเดิม แสงหรือแสงขาวนั้นประกอบไปด้วยแสงทั้ง 7 สี และแสงแต่ละสีนั้นมีความยาวคลื่นที่ต่างกัน ดังนั้นเมื่อแสงกระทบกับหยดน้ำแสงแต่ละสีก็จะเลี้ยวเบนกระจายออกเป็น 7 สี หรือที่เรียกกันว่าสีรุ้งนั่นเองนอกจากนี้ขนาดของละอองน้ำยังทำให้แสงสีรุ้งเกิดการทับซ้อนกันเกิดขึ้น บางครั้งก็อาจจะมีการเหลือบซ้อนทับกันอย่างสลับซับซ้อน หรืออาจจะซ้อนกันเป็นชั้นๆทำให้เกิดปรากฏการณ์เมฆสีรุ้งนั่นเอง และส่วนมากปรากฏการณ์นี้ก็มักจะเกิดกับเมฆขนาดใหญ่อย่างเช่นเมฆฝนฟ้าคะนอง อุกกาบาต นี่คือคลิปวิดีโอของอุกกาบาตที่กำลังตกลงมาจากท้องฟ้า คนที่ถ่ายคลิปนี้บอกว่ามันเสียงดังมาก และก็เกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่วินาที และก็โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ โดยเหตุการณ์อุกกาบาตตกนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆ ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปถือว่าโชคดีเลยที่ถ่ายมันไว้ และมันยังเตือนใจเราอีกว่าจักรวาลนี้ช่างกว้างใหญ่นะ เมฆวันสิ้นโลก เมฆที่ดูเหมือนกับเป็นลางร้ายบอกเหตุนี้ทำให้ชาวเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลนั้นอยู่ไม่เป็นสุขกันเลย เมื่อเห็นเมฆดังกล่าวลอยอยู่บนท้องฟ้านาน 4 นาที โดยเมฆนี้ถูกถ่ายวิดีโอไว้ และทำให้บางคนนั้นคิดว่ามันเป็นสัญญาณของวันสิ้นโลก นักทฤษฎีสมคบคิดบางคนบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกเกี่ยวกับเหตุการณ์นอกโลกบางอย่าง แต่คนส่วนใหญ่นั้นเชื่อว่าเป็นแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติเฉยๆ หรืออย่างมากก็เป็นสัญญาณบอกเหตุพายุทอร์นาโด แม้ว่าตอนแรกจะทำให้ผู้คนแตกตื่น แต่สุดท้ายแล้วเมฆก็หายไป ทิ้งให้คนสงสัย และก็ทึ่งในความสวยงามของมัน วงแหวนควันสีดำ นี่เป็นคลิปที่น่าสนใจมากเลยครับคุณผู้ชม มันคือวงแหวนควันสีดำที่ลอยไปมาอยู่เหนืออาคารบ้านเรือน คนที่ถ่ายคลิปนี้ถ่ายมันได้จากหลายมุมเลย และก็ไม่รู้ว่ามันมีต้นตอจากที่ไหนกันแน่ บางคนก็บอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดของธรรมชาติเท่านั้น แต่ก็ยังมีบางคนครับที่บอกว่ามันเป็นประตูมิติที่จะพาเราข้ามไปสู่อีกจักรวาลได้ แต่ผมว่านั่นมันก็เพ้อเจ้อไปหน่อย บางทีมันอาจจะเป็นควันจากโรงงาน หรือก็เป็นภาพตัดต่อเท่านั้น แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ น้ำตกเมฆ ในเมืองอี้ชุนของประเทศจีนนั้น นักปีนเขาคนหนึ่งได้เห็นภาพอันน่าอัศจรรย์ที่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันคือน้ำตกเมฆซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาดูได้ยากเอามากๆเลย โดยปรากฏการณ์น้ำตกเมฆหรือ Cloud Waterfall นั้นต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างมากๆในการเกิดแต่ละครั้ง เริ่มจากสภาพอากาศที่มีความเสถียรตามด้วยฝนตกหนักบนพื้นที่ราบสูงที่ล้อมรอบด้วยภูเขา เมื่ออากาศที่เสถียรถูกล้อมรอบด้วยภูเขา มันก็จะสามารถยกตัวขึ้นได้ จากนั้นไอน้ำหลังฝนตกหนักก็จะกลั่นตัวลอยขึ้นไปเป็นเมฆ เมื่อถึงยอดเขามันก็จะสมทบกับอากาศที่ลอยขึ้นไปก่อนหน้าทำให้อากาศบริเวณนั้นหนักกว่าสภาพแวดล้อมโดยรอบ แล้วก็ตกลงมาเป็นปรากฏการณ์น้ำตกเมฆอย่างที่เราเห็นกันในคลิปนี้นั่นเอง เทพธิดาสีแดง ปรากฏการณ์ Red Sprite หรือเทพธิดาสีแดงนี้จะไม่ปรากฏในสภาวะปกติ แต่จะเกิดขึ้นในตอนที่มีฝนฟ้าคะนองเท่านั้น ส่งผลให้ปรากฏการณ์นี้เป็นเหมือนกับลางร้ายมากกว่าปกติ โดย Red Sprite นั้นคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของแสงในชั้นบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นในเวลาเพียงแค่เศษเสี้ยวของเวลาเท่านั้น โดยเกิดจากกลุ่มก้อนไอออนขนาด100 เมตร ที่เคลื่อนที่ลงมาจากระดับความสูงที่ 80 กิโลเมตร โดยความเร็วถึง 0.1 เท่าของความเร็วแสง จากนั้นก็จะมีกลุ่มไอออนอีกกลุ่มหนึ่งเคลื่อนกลับขึ้นไปอย่างรวดเร็วนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยากมากๆ และมีการบันทึกภาพวิดีโอได้ในครั้งแรกในปี 1989 โดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมินนิโซตา และต่อมาทีมนักวิจัยอื่นๆ ก็ถ่ายภาพได้หลายครั้ง บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ฟ้าแลบ แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน มันคือปรากฏการณ์พลาสมาเย็นที่ไม่มีความร้อนเหมือนกับฟ้าผ่า ดังนั้นเมื่อคุณเห็นอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวหรือตื่นตูมไป มันไม่ใช่เทพธิดาหรือว่า UFO มันก็เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง เมฆประหลาด ใครๆก็ชอบปุยเมฆสีขาวกับท้องฟ้าที่สดใส บางครั้งก็จะมีเมฆสวยๆที่มีสีอมชมพูอยู่ แต่เมฆที่จะเห็นต่อไปนี้มันประหลาดเกินไป มันคือเมฆสีแดงที่ดูเหมือนกับรูปก้นหอย เมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ลงบนอินเทอร์เน็ต บางคนถึงกับบอกว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับ UFO หรือเปล่า จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากที่ไหนเลยว่ามันคือเมฆอะไรกันแน่ แล้วทุกคนคิดว่าปรากฏการณ์ประหลาดนี้มันคืออะไร เมฆหล่น คลิปที่เห็นนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เด็กๆส่วนใหญ่ใฝ่ฝันว่าจะได้เจอสักครั้ง โดยเขากำลังอยู่ที่กลางทะเลทราย แต่แล้วจู่ๆก็มีเมฆตกลงมาจากฟากฟ้า ชายคนนี้ทึ่งกับเหตุการณ์ที่เห็นตรงหน้า และก็ได้แต่บอกว่าเป็นฝีมือของพระเจ้า เขาตกตะลึงอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะเอื้อมมือไปจับ และก็วัดความยาวของมันเอาไว้ ในขณะที่เขากำลังถ่ายคลิปอยู่ ก็มีชายอีกคนเข้ามา เขาจึงขอให้ถ่ายคลิปของตัวเขาเอง ที่ยื่นมือเข้าไปในก้อนเมฆ เขาได้บอกว่านี่คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา ถึงแม้บางคนอาจจะไม่เชื่อ แต่เขาก็บอกว่าเขาเห็นมันมาจริงๆ ส่วนตัวผมนั้นคิดว่ามันอาจจะเป็นก้อนสำลีบางอย่าง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่ามันคืออะไร เข็มน้ำแข็ง น้ำสามารถสร้างสิ่งที่น่าอัศจรรย์ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ โดยในวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 2016 ชาวแคนาดากลุ่มหนึ่งได้สังเกตเห็นเข็มน้ำแข็งนับล้านแท่งที่หมุนซ้อนทับกันไปมา พวกเขาบอกว่าเสียงของปรากฏการณ์นี้เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย โดยสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้อาจจะเกิดมาจากอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นทำให้ก้อนน้ำแข็งแตกเป็นเศษเล็กเศษน้อย และลอยข้ามทะเลสาบ ในขณะนั้นก็จะม้วนตัวเป็นเกลียวเมื่อมาถึงชายฝั่งก่อเกิดเป็นปรากฏการณ์อันน่าเหลือเชื่อนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือช่วงเวลา1ในล้านของธรรมชาติที่กล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ